สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลครับในข่าวไวไทยนิวครับ ตามกันต่อนะครับสำหรับประเด็นที่ทางสาวเบียร์ เดอะวอยซ์ นักร้องสาวเสียงดีน่ารัก ประกาศยุติความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มวาน้อยเกมเมอร์ชื่อดังนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องมันไม่ได้จบแค่การเลิกรากันนะครับเพราะว่าทางสาวเบียร์เนี่ยมีการระบุว่าตนเองเนี่ยถูกทำร้ายจิตใจทำร้ายร่างกายบุกรุกบ้านนะครับซึ่งแน่นอนว่าสร้างความตกอกตกใจให้กับบรรดาแฟนคลับที่เชียร์ทั้งคู่นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสาวเบียร์ก็ออกมาโพสต์ไปแล้วที่ผมเคยรายงานไปนะครับขณะที่ความเคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อวานนี้ทางหนุ่มวาน้อยอดีตแฟนหนุ่มของสาวเบียร์ที่เป็นเกมเมอร์ชื่อดังเนี่ยนะครับก็ออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงเรื่องนี้ยืนยันว่ามีการเปิดเผยนะครับว่าตนเองเนี่ย ป่วยเป็นไบโพลาร์ครับเข้ารับการรักษาอยู่นะครับและเรื่องการทำร้ายร่างกายการทำร้ายจิตใจสาวเบียร์ยืนยันว่ามีการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นจริงครับในระหว่างที่ตนเองเนี่ยเข้าไปขนของย้ายออกจากที่พักที่เคยพักอยู่กับสาวเบียร์ นะครับเนี่ยแล้วก็มีการปีนรั้วเข้าไปจริงเนื่องจากว่าติดต่อสาวเบียร์ไม่ได้ที่จะมาขนของ จึงตัดสินใจปีนรั้วกระทำโดยพลการ และยอมรับก็มีการโต้เถียงกันอย่างดุเดือด นะครับในระหว่างที่มีการขนย้าย โดยอ้างว่าสาวเบียร์เนี่ยมีการด่าลามไปถึงบุพการีของตนเองจึงสร้างความไม่พอใจแต่เจ้าตัวก็ยังยืนยันว่าไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายตามที่สาวเบียร์เนี่ย ให้ข้อมูลกับสื่อนะครับนี่ครับขณะที่ความเคลื่อนไหวล่าสุดครับทางด้านสาวเบียร์ นะครับมีการออกมาแชร์โพสต์โพสต์หนึ่งของคนสนิท ระบุดังนี้ครับ ตอนนี้คนรอบตัวเบียร์ก็โดนไปด้วย แล้วแต่สังคมจะใช้วิจารณญาณในการรับข่าว เบียร์ยืนยันเพราะสุนัขของเบียร์ก็โดนมาแล้ว จริงๆมันโชคดีที่เบียร์ไม่โดนทำร้ายไปมากกว่านี้ ส่วนเรื่องโรคก็อยากให้ใช้วิจารณญาณด้วยเช่นกันค่ะ นี่ในแชทเนี่ยก็จะบอกประมาณครับว่า ถ้าไม่พอใจอะไรโทรมาได้นะ ระวังไว้ดีๆเป็นห่วงรู้ไหม นี่ครับมีการพูดประมาณนี้ถ้าไม่พอใจอะไรโทรมาได้นะระวังหมาหายนะ นี่ครับเป็นแชทที่ มีการอ้างว่าวาน้อยเนี่ยทักไปหาคนสนิทของทางเบียร์ เดอะวอยซ์ นะครับซึ่งเนี่ยครับ ไปส่อง Facebook ของหญิงสาวคนสนิท น่าจะเป็นเพื่อนสนิทของสาวเบียร์เนี่ยมีการโพสต์โพสต์นี้ระบุไว้ครับว่าโดนอดีตนักแข่งดังข่มขู่หลังจากใช้เบอร์แปลกๆโทรมาหาน้องที่เราดูแลอยู่ ทั้งข่มขู่พูดไม่รู้เรื่องและเริ่มหยาบคาย เราจึงบอกว่านี่เกินไปแล้วนะ แล้วก็ตัดสายไป หลังจากนั้นจึงได้รับข้อความตามภาพสติดีคิดดีแล้วใช่ไหม ไบโพล่าปลอมเดี๋ยวเจอไบโพล่าจริงนะ โอ้โห นี่เรียกได้ว่าไม่จบง่ายๆซะนะครับนะครับทางด้านหนุ่มวาน้อยก็ ยืนยันโพสต์จบไปนะครับในโพสต์ที่ออกมาชี้แจงเมื่อวานยืนยันว่ายุติความสัมพันธ์และขอแยกให้เดินคนละทาง ไปเจอคนใหม่ที่ดีเริ่มชีวิตใหม่ของกันและกัน แต่เรื่องนี้มันอะไรยังไงนะครับ แล้วก็คำถามที่ตามมาก็คือว่าหนุ่มวาน้อยเนี่ยป่วยเป็นไบโพลาร์จริงหรือไม่ นะครับ เพราะว่ามีการชี้แจงประมาณนี้นี่ครับสาวเบียร์ก็บอกว่าล่าสุดมันมีการมาคุกคามคนสนิทของเธอ ทักมาข่มขู่ประมาณนี้ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากกรณีการยุติความสัมพันธ์ของเบียร์ เดอะวอยซ์และแฟนหนุ่มเกมเมอร์ชื่อดังอย่างวาน้อยส์ครับที่มีเรื่องการทำร้ายร่างกาย การบุกรุกบ้านทำร้ายจิตใจจนสภาพจิตใจของสาวเบียร์เนี่ยย่ำแย่เข้ามาเกี่ยวข้อง เดี๋ยวคงต้องตามเรื่องนี้กันต่อไปยาวๆครับว่าอะไรยังไงเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีการไปคุกคามคนสนิทของสาวเบียร์ด้วยแล้ว ข่าวไวทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ